ธรรมจักษุ ดวงตาที่เห็นธรรม การเกิดที่คนสามัญไม่รู้จัก สำหรับการเกิดนั้น คนธรรมดาสามัญทั่วไป ก็รู้จักแต่การเกิดจากท้องมารดา หรือการเกิดจากแม่ เช่น การเกิดของสัตว์เดรัจฉาน การเกิดของมนุษย์ รู้จักแต่การเกิดจากท้องแม่ เช่นนี้เรียกว่า รู้จักการเกิดแต่ในทางวัตถุ เท่านี้ยังไม่พอ จะต้องมีความรู้จักการเกิดซึ่งสำคัญกว่านั้น หรือมีปัญหามากกว่านั้น การเกิดที่มีปัญหาหรือมีความสำคัญนั้น ได้แก่การเกิดของความรู้สึกในทางจิตใจ สิ่งที่เรียกว่าร่างกายและจิตใจนี้ อาศัยซึ่งกันและกันตั้งอยู่ เพื่อทำหน้าที่ของมัน เช่น รับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจเอง แล้วก็มีการปรุงแต่งให้เป็นความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ในทางที่จะให้เกิดความรู้สึกว่าเรา หรือของเรา นี่ประวัติสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้า ที่แสดงให้ทราบว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา หรือเป็นตัวเรา สัตว์เหล่านั้นถือเอาแต่ความรู้สึกของตนเอง เกิดรู้สึกไปตามธรรมชาติธรรมดาสามัญ ดังนั้น จึงได้เกิดความรู้สึกเป็นไปในทำนองว่า สิ่งนี้ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ เมื่อมีความถูกใจก็เกิดความรัก เกิดความอยากอย่างนั้นอย่างนี้ในสิ่งเหล่านั้น เมื่อมีความอยากอย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็มีความรู้สึกเป็นตัวฉันขึ้นมา ซึ่งเป็นผู้ที่จะได้หรือจะเสีย เมื่อมีความรู้สึกเป็นตัวฉันขึ้นมาโดยสมบูรณ์อย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่ามีการเกิดในทางนามธรรมหรือทางจิตใจ เป็นตัวเราเป็นตัวฉันขึ้นมาแล้ว แม้อย่างนี้ก็เรียกว่าการเกิดด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ถูกใจ ก็เกิดความอยากไปในทำนองที่ตรงกันข้าม เช่น อยากจะทำลายเสีย หรือว่าอยากจะไม่ประสบพบเห็นเป็นต้น เกิดความรู้สึกอยากอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นตัวฉัน คือฉันจะต้องประสบกับสิ่งนี้ ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ ฉันอยากจะทำลายสิ่งนี้ หรือไปให้พ้นเสีย นี่ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นฉันขึ้นมา เรียกว่าเป็นการเกิดในทางนามธรรม หรือทางจิตใจด้วยเหมือนกัน ดังนั้น จะต้องสังเกตดูให้ดีว่า สิ่งที่กระทบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายหรือทางใจเองเป็นต้นเหล่านี้ ไม่ว่าจะให้เกิดความรู้สึกที่พอใจ หรือไม่พอใจก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่จะให้เกิดความรู้สึกว่าตัวฉันได้ด้วยกันทั้งนั้น นี่ก็หมายความว่ามันให้เกิดตัวฉันได้ ทำให้มีการเกิดได้ด้วยกันทั้งนั้น นี้เป็นความเกิดทางนามธรรมหรือทางจิตใจ และในที่สุดมันก็มีการดับ คือเมื่อความรู้สึกที่เป็นตัวฉันนั้น เป็นไปถึงที่สุดเรื่องหนึ่ง หรือกรณีหนึ่งแล้วมันก็ดับ คือตายในทางฝ่ายนามธรรม หรือทางฝ่ายจิตใจ เช่นเดียวกับทางฝ่ายร่างกายที่เกิดมาจากท้องแม่ อยู่ได้โดยสมควรแก่เวลา ครั้นถึงอายุขัยแล้ว ก็ดับ คือตาย มนุษย์ก็อยู่ได้ไม่เกิน100 ปี ส่วนสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ได้น้อยกว่านั้นเป็นลำดับมา แต่ในที่สุดก็ต้องดับ หรือตายด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้น ควรจะดูให้เห็นว่า การเกิดทางวัตถุร่างกายนั้น ก็มีการดับ การเกิดในทางจิตใจนั้น ก็มีการดับ เมื่อมีการเกิดและการดับแล้ว ก็ต้องได้รับผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการเกิดและการดับนั้น ส่วนมากหรือทั้งหมด เป็นไปเพื่อความทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือการเกิดในทางนามธรรม หรือทางจิตใจย่อมเป็นทุกข์เสมอไปและทุกคราว